จากตรงบ้านผีสิงเฮาข้ามมาฝั่งทางนี้ค่ะ บ้านผีสิงจำลองเฮามาฝั่งนี้ก็สิเป็นยาม ยามนอนหลับ แต่บ่แม่นคนเด้อค่ะทุกคน เพิ่นเฮ็ดเป็นหุ่น เฮ็ดเป็นหุ่น เพิ่นจะบ่มีชื่อภาษาไทยให้อ่านนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นมิสเตอร์บีน ตัวตลกในหนังเนาะค่ะ รูปปั้น มุมนี่ก็สิเป็นไอ้รูปปั้นเด้อค่ะ ของคิง เอ้ย บ่แม่น ของไอ้ government นายกเนาะค่ะ นายกของอเมริกา รัสเซีย และคล้ายๆ เป็นเฮ็ดเป็นไอ้ทีวีสัมภาษณ์ ถ่ายแล้วก็สัมภาษณ์นะคะ แต่ทุกอย่างจะเป็นรูปปั้นเด้อค่ะทุกคน บ่แม่นของจริงเด้อค่ะ เนี่ย ถ่ายออกทีวีจังซี้นะคะ เป็นอะไรลูก ประเทศอังกฤษใช่ไหม อ๋อ ขอบใจมากจ้ะ นะคะ จะถ่ายตรงนั้นน้องเพิ่นไอ้ ก็เลยหาประวัติให้ค่ะ ชื่ออะไรนะหนู ริชาร์ดอ่ะ อันนี้ก็สิเป็นไอ้คิงเนาะค่ะ ประเทศอังกฤษ คือบ้านเฮาก็สิเอิ้นไอ้พระเจ้าแผ่นดินนั่นแหละค่ะ น้องมันบอกชื่ออยู่บางอย่างนะ แต่เฮาก็ลืม เอิ้นยากค่ะ นี่ค่ะ นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่เด้อค่ะ มาแต่ก่อนยังบ่มีรูปปั้นของพระเจ้าแผ่นดิน ถ้าภาษาอังกฤษเพิ่นก็เอิ้นคิงเนาะค่ะ นี่มารอบนี้มี เนี่ยค่ะ รูปปั้นทั้งนั้นเลยค่ะ น่ะ เป็นรูปปั้นโจรสลัด เพิ่นชื่อหยังอะก็บ่รู้ชื่อเนาะค่ะทุกคน เคยเห็นแต่ในหนัง น่ะ โจรสลัด ข้างในนี่เป็นไอ้เฉินหลงหรือเปล่าค่ะ รูปปั้นนะ นะ เข้าไปเบิ่งข้างในได้เด้อค่ะ เราต้องซื้อตั๋วนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นสัญลักษณ์ไอ้ประเทศอียิปต์เนาะค่ะ คลีโอพัตรา แต่เพิ่นก็อยู่ในห้างรอยัลนี่แหละค่ะ รอยัลการ์เด้นพลาซ่าเนี่ยค่ะ เราสามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งข้างในได้เด้อค่ะทุกคน นี่ค่ะ จะเป็นดวงตาแล้วก็เป็นไอ้รูปภาพไปเกี่ยวกับประวัติ ประเทศอียิปต์ ธรรมดามันก็จะมีคนแต่งโตเป็นไอ้คืออียิปต์เด้ค่ะ นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ฟังเสียงอ่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นไอ้รูปภาพ นักรบของประเทศอียิปต์เนาะค่ะทุกคน ถามน้องเพิ่นว่าเป็นอีหยังข้างใน หนูเป็นอะไรข้างในน่ะลูก
พิพิธภัณฑ์ค่ะ
อ๋อ เราถ่ายคลิปได้ไหม
ได้ค่ะได้
บัตรเท่าไหร่
800ค่ะต่อ
อ๋อ มันเป็นพิพิธภัณฑ์ข้างใน แต่ว่าบัตรแพงอ่ะทุกคน 800 เดี๋ยวโอกาสหน้าก่อนเนาะค่ะทุกคน จากไอ้พิพิธภัณฑ์อียิปต์ แล้วเราก็มาอีกมุมหนึ่งอ่ะ ติดๆกันนะคะ เป็นบ้านผีสิงอีกค่ะทุกคน เป็นบ้านผีสิงไอ้จากโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ <laughs> อธิบายก็บ่ถูกเนาะค่ะทุกคน แม่นเด้อค่ะ ไอ้ ก็ตรงนี้เพิ่นก็ยังเป็นพิพิธภัณฑ์อียิปต์อยู่เนาะค่ะ น่ะ อาจจะเป็นทางเข้าทางออกค่ะทุกคน เฮาเดินคนเดียวเนี่ยเพิ่นจะแกล้งเฮาเด้อค่ะทุกคน คนที่แต่งตัวเป็นผีน่ะ น่ะ อันนี้เป็นไอ้รูปภาพจำลองอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวหันมาทางนี้อ่ะทุกคน แม่เพิ่นก็จะมีของขายที่ระลึกเกี่ยวกับอียิปต์เด้อค่ะ น่ะ นี่ค่ะ นะคะ ของที่ระลึก ค่ะ เป็นโรงเพิ่นดังบางอย่างมีคนมาซ่อมแหละค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดวิวเนาะค่ะ ต้นไม้แห้ง ใจซื่นนะมีคนให้เพิ่นมาซ่อมสองคน เพราะว่าบางครั้งที่เพิ่นแต่งตัวเป็นผีเพิ่นก็จาบเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าพนักงานเพิ่นสิแต่งตัวเป็นผีนะคะ บ้านผีสิง เดี๋ยวหันมาอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปภาพเด้อค่ะทุกคน นี่เป็นรูปภาพ เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ เห็นบ่คะ คนนอนเนี่ย จะเฮ็ด น่ะ เลี้ยวเข้าไปไอ้ข้างในเด้อค่ะ อยู่ตรงเคาน์เตอร์ เพิ่นก็แต่งตัวเป็นผีเด้อค่ะ นางพยาบาล แล้วก็มีคนเข็น เข็นผู้ป่วย อย่าเข้าไปใกล้เด้อค่ะทุกคน ตรงคนเข็นเนี่ย บ่แม่นหุ่นเด้อค่ะ ตัวจริงค่ะทุกคน ถ้าเฮาเข้าไปใกล้ๆ เพิ่นจะจาดเฮาเลยค่ะ มีโอกาสมาเที่ยวเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ Pattaya ห้างรอยัลพลาซ่าการ์เด้น แต่ก็บ่กล้าเข้าไปข้างในดอกค่ะทุกคน เข้าไปใกล้ก็บ่กล้า
Need to go there one time.
เนี่ย ประตูเนี่ย เฮาไปใกล้เพิ่นจะเปิดออกเสียงดังนะคะ ถ้าเข้าไปข้างในจะเป็นจังซี่เด้อค่ะทุกคน แต่ส่วนมากจะเป็นคนจีนเพิ่นมักเข้าไปเนาะค่ะ คือจั่งหั้งนี่ให้เข้าซื่อก็บ่เข้าดอกค่ะ เข้าฟรีก็บ่เข้าดอกค่ะ มา เพิ่นจะมีคนละฝั่งเด้อค่ะ ตรงที่เฮาถ่ายมาคลิปก่อนน่ะ อีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าอยู่ชั้นเดียวกันค่ะทุกคน มุมนี้ก็จะเป็นของเล่นเด็กน้อย โอ้ย นี่ค่ะ ส่องเข้าไปข้างในหม่องนี้ค่ะ เนี่ย นางพยาบาล คล้ายๆ โรงพยาบาลนะคะ สีไอ้ เปิดลุกขึ้นแล้วก็ถ้า แต่ว่าก็กล้องก็คือสิบ่เห็นเนาะค่ะ เป็นดำๆ ไอ้รูปแม่ญิง อันรูปนี่เป็นรูปคนถ่ายเด้อค่ะ นี่รูปคนถ่าย มึงเสียงกะโหลงอะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอีหยังล่ะค่ะ เขาเอิ้นอีหยังไอ้เนี่ยค่ะ เป็นรูป เข้าใกล้ก็บ่ได้เด้อค่ะ ก็จะมีมือเดขึ้น เดี๋ยวสิย่างเข้าไปใกล้ให้เบิ่ง นี่ค่ะ เอาเพิ่นไอ้บางครั้งเครื่องเพิ่นก็เสียเนาะค่ะ บางครั้งเฮาไอ้เดินมามือเพิ่นก็จะขึ้น ฝั่งเพิ่นก็เฮ็ดเป็นยักษ์ใหญ่เด้อค่ะทุกคน อีกมุมก็จะเป็นในรูปอีหยังที่ว่าบ่รู้ชื่อเพิ่นเนาะค่ะ เนี่ย ตรงนี้เพิ่นจะแขนเพิ่นเนี่ย เห็นไหมคะ เพิ่นก็จะขยับเขยื้อนได้เด้อ ต้องไปถืกป่องลม เอาเคยมาเก็บคลิปไปแล้วตั้งปีที่แล้วเนาะค่ะทุกคน เพิ่นตกแต่งสวยๆค่ะ เนี่ย รถพาขี่ก็ไปอ้อม นี่คือหุ่นอันนี้ เพิ่นจะขยับเขยื้อนได้เด้อค่ะทุกคน เนี่ย ส่วนมากพาเด็กน้อยมาเที่ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุข เฮงๆ ปังๆ กันค่ะ บ๊ายบาย